ไม่เคยมีใครบอกเลยว่าเลี้ยงลูกเองมันเหนื่อยขนาดนี้ <laughs> เอาจริงๆ ทุกคนก็จะมีพูดแต่แบบว่าเออระวังนะตอนท้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มีแต่คนพูดว่าถ้าแบบตอนที่ท้องอยู่ให้นอนตุนเลย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าคลอดลูกแล้วจะไม่ได้นอนไอเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยไหวนะเฮ้ยเธอมันอ่อนเนอะวะ
เออ
เธอไม่ปรึกษาเพื่อนเธอก่อนเหรอ
เพื่อนก็ไม่พูดอะไรเลยอ่ะเพื่อนดูสบายเพื่อนก็ดูสวยดีแต่พอมาถึงเราแบบอ้าว
อะฮะสรุป
อย่างทุกวันนี้นอนกี่ชั่วโมง
ตาโบ ทุกวันนี้ก็คือตื่นทุก2 ชั่วโมง
อะฮะ
แล้วก็คือคืนแรกที่เอาลูกกลับไปบ้านร้องไห้แบบ
หมายถึงลูก
หนู <laughs> ร้องไห้
ทำไมอะ
โทรกลับไปหาโรงพยาบาลบอกขออนุญาตกลับไป admit อีกคืนได้ไหมคะ ไม่พร้อมเลย เพราะว่าแบบเหมือนลูกร้องเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยมีแต่คนพูดว่าแบบกลับมาที่บ้านวันแรกลูกจะร้องไห้ บางคนเนี่ยก็คือจะร้องไห้ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตี 5ไอเราก็คิดว่าไม่จ้ะลูกฉันนั้นเรียบร้อยเพราะอยู่โรงพยาบาลนางเงียบ
อา
นางเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอกลับบ้านมันคือแปลงร่าง แล้วเอ๊ะแบบวางปุ๊บร้องวางปุ๊บร้องอะไรอย่างเงี้ยโรงพยาบาลก็ไม่รับเอ๊ะพอกลับไปโรงพยาบาลบอกเออไม่ได้นะคะ
ทั้งวันเลยเหรอ
น้องไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
คือเราจะเอา admit อย่างเดียวเลย
จะเอาลูก admit เออหนูว่าลูกหนูผิดปกติอะค่ะ ลูกร้องไม่หยุดเลยแปลกๆนะคะ พี่พยาบาลหนูขอกลับไปได้ไหมคะไม่ได้
อะฮะสุดท้ายมีวิธีไหมทำให้เขาหยุดร้อง
ก็คือแอฟว่าสลบ
อา
ทั้งแม่และลูก เพราะว่าตัวเขาก็ร้องจนเหนื่อย เราเองก็คือเหนื่อยก็คือประมาณสักแบบตี 5 6 โมงเช้าหลับแล้ว หลับคู่แอฟว่าเหนื่อยก็คือทุกคนคือแอฟจะบอกว่าเอาก็ให้ลูกดื่มนมสิอึหรือเปล่า เด็กก็จะมีร้องไห้อยู่ไม่กี่อย่าง ไม่สบายตัวอึฉี่หิวแค่นี้แต่พอมาถึงจริงปุ๊บเราเดาไม่ได้ แต่ว่ามันจะเป็นแค่แบบวันแรก ๆที่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือ โอเคแล้ว
นอนเป็นเวลาอะไร
เริ่มเป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราเริ่มรับมือได้แล้ว คือต้องบอกว่าช่วงแรก ๆที่น้ำหนักลดอะค่ะมันเป็นเพราะว่าเลี้ยงเอง แบบพี่เลี้ยงยังไม่มาแล้วเราแบบกับสามีคือแบบ คือลูกร้องเราก็ตื่น แล้วต้องปั๊มนมอีกคือมันเหมือนลากยาวอะนั่งเฉยๆก็คือสามารถหลับได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้แบ่งเวลากับสามียังไงในการ
ก็นี่ไงแม่ออกมาข้างนอกสามีก็อยู่บ้าน เพราะว่าคือจริง ๆ แล้วเนี่ย เขายังเด็กมากๆอะค่ะเพิ่งแบบ17 วันเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรอเวลาอาจจะแบบอีกโตอีกสักหน่อยแล้วค่อยออกมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณสามีเอาอยู่ไหมครับเวลาเราออกมาข้างนอกแบบ
เขาก็ว่าอยู่นะเขาก็แบบว่าภูมิใจของเขาอยู่ว่าแบบว่าลูกอยู่เขาไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเขาดูแลเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีค่ะแบบว่าช่วงเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เลี้ยงเขาจะต้องออกไปแบบซักผ้าลูกเตรียมของให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย คุณสามีเขาจะต้องลงมาตี 5ลงมาผลัดเวรกับแบบพี่เลี้ยงเพื่อให้พี่เลี้ยงไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะต้องแบบ เช็ดก้นได้หน้าที่ของสามีคือเช็ดก้นลูกเปลี่ยนเพิร์สอาบน้ำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบหน้าที่ที่แบ่งกันไปเพราะเขาบอกว่าเขาไม่กล้าเอาลูกแบบเหมือนเข้าห้องมาอยู่กับแอร์เพราะว่าไม่อย่างนั้นแอร์ก็จะไม่ได้พักเลย24
อาบน้ำได้ยัง
ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปรับปลื้มเลยสามี
ก็ปรับปุ๊บคือช่วยกันแอว่าคือแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เหนื่อยแต่ว่าก็มีความสุขทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็คือ
ใช่
อย่างนี้ได้
ผอมผอมแล้วเลยอ่ะ
ผอมแล้ว ก็คือแอว่ามันแบบตอนแรกเราจัดระบบไม่ได้ค่ะคือหมายความว่า มันเหมือนลากยาวแบบไม่ได้นอนหิวแต่กินข้าวไม่ได้อย่างนั้นน่ะมันคือได้ยินเสียงลูกคือแบบจะบอกว่าไม่มีใครเคยเตือนว่าตอนกลางคืนเวลาเด็กทารกนอนน่ะเขาไม่ได้นอนเงียบๆนะเขาจะแอะ แอะแงะ
อ๋อ
แล้วเราก็แบบสะดุ้งขึ้นมาเฮ้ยเป็นไรอ่ะ อังต้องอังนิดนึงว่ายังอยู่ไหมอ่ะหนู ยังอยู่ไหมลูกแล้วคือนอนแบบอ้าปากแล้วเฮ้ยต้องกลับไปหลังนี้จะหลอนๆนิดนึงแต่จริงๆเด็กเขาคือจะมีบ่นๆหน่อยตอนวันว้ายคุณแม่จะมีบ่นๆหน่อยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่แอว่าแม่หรือแต่ละบ้านอะไม่เหมือนกันเด็กก็คือต้องปรับจูนต้องเรียนรู้กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตอนท้องขึ้นมากี่โลแม่
อารมณ์เรา
ตอนท้องอะจริงๆอะก่อนแอร์ท้องแอร์น้ำหนักประมาณ38 39แบบนี้แหละ
เออ
แต่ว่าคุณหมอก็ให้เพิ่มน้ำหนัก
เออ
ก็คือเพราะว่าพอเรามีลูกปุ๊บเนี่ยหมอบอกเล็กเกินไปอะไรเงี้ยแอร์ก็เพิ่มน้ำหนักมาประมาณ 3-4 โลให้คุณหมอสบายใจและหลังจากนั้นก็คือพอเริ่มใส่ตัวอ่อนเนี่ยคือท้องไปแบบตอนท้องเนี่ยขึ้น11 กิโลค่ะ
แล้วตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ขึ้นไป 53กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
เร็วนะเนี่ย เร็วนะ
เหนื่อยมาก
เพื่อนเรายังไม่กลับมาเลยอ่ะ
ใครอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวกลับแล้ว นางก็ผอมลงกว่าเดิมแอร์ว่าแบบเหมือนตอนแรกๆเราเหมือนมันโรยจริงๆมันอิดโรยคือแบบข้าวก็ไม่ได้กินเอาจริงๆวันนี้ก็เป็นค่ะจริงๆต้องตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่แบบหมายความว่าเราตื่นมาปั๊มนมนัดช่างแต่งหน้า10 โมงกว่าจะได้ออกจากบ้านปั๊มนมแล้วปั๊มนมอีกไม่อย่างไรตอนนี้คือต้องมีเครื่องปั๊มนมมาเปิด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 อย่างนี้แล้วอะ
อ่าฮะแต่ด้านอารมณ์อะตอนเนี้ยมันมีความแปรปรวนเป็นคุณแม่ไหม
มีนิดหน่อยอะมีบ้างจะขี้น้อยใจอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบทำไมสามีแบบ ทำหน้าแบบนั้นทำหน้าเหนื่อยใส่ฉัน
คิดไปเลยเหรอ
ฉันก็เหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็
แล้วสามีเข้าใจไหม
คือคุณหมอเตือนแล้วว่าคุณพ่ออย่าให้คุณแม่อยู่คนเดียวนะอย่าให้คุณแม่แบบนอยอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเวลามันเหนื่อยมากๆมันจะแบบมันเศร้าอ่ะมันดาวอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบเห็นลูกแบบร้องเยอะๆแล้วเราแบบตอนแรกเขาไม่เงียบเนี่ยก็ร้องไห้ตามแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เขาเรียกว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดใช่ไหมพี่แอน
มันก็จะอาจจะ
เป็นเบบมาม่า
มาม่าบูนิดหน่อยอะไรเงี้ยคือแต่ว่าคนใกล้ชิดอาหารในครอบครัวต้องประกบนิดนึงถ้าแบบคนอื่นแต่ว่าแอร์โชคดีที่แบบหลานๆพี่สาวอะไรเงี้ยมาอยู่บ้านช่วยกันเลี้ยงหมดเลยแต่ว่าไม่ได้ช่วยเลยนะร้องไห้พร้อมกันทั้งบ้าน
อ๋อ
<laughs>
อ่ะแล้วเวลาเราเศร้าสามีแบบ
สามีดึงยังไงเออ
ถูกแบบมันให้อะไรปลอบใจเป็นของขวัญอะไรอย่างงี้มีไหม
โห โอเค
อ่ะสามีทำยังไงบ้างครับ
สามีแบบว่า
ปลอบประโลมยังไงให้กำลังใจของ
ไม่มี ไม่มีเขาก็ต้องคือแค่ต้องแบบหมั่นเติมแบบความรักความใส่ใจให้กันนะว่าแค่เนี้ยพอแล้วหันไปแบบเธอเหนื่อยไหมเหนื่อยก็ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวแอร์อยู่ให้เขาก็จะแบบไม่เป็นไรแอร์เหนื่อยกว่าเขาเดี๋ยวเขาอยู่อันเนี้ยแอร์ว่าแค่เนี้ยมันก็แบบเห็นสาโอ๊ย
ทักทาย
ไม่ใช่สามีนะคะ เอาไปแล้วเหรอบ๊ายบายอะไรอ่ะแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้
ได้
ก็บ๊ายบาย
เอาเลย
ทักทายได้
อันนี้คือสร้างมีมอีกแล้ว
โอเค งงมาก
พอเลี้ยงลูก happy ขนาดนี้ก็เลยจะมีคนที่สองเลย
อยากมีมากอยาก
อยากมีแล้ว
ไม่เข็ดหรอไม่เข็ดหรอ
มีมาก เริ่มโอเคละ
อ่า
เริ่มจับจุดได้แล้วว่าฉันจะต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแอว่ามันไม่มีเหนื่อยกว่านี้แล้วอ่ะไอสิ่งที่เราคิดว่าเราเหนื่อยมาทั้งชีวิตอ่ะแอว่า
เออ
แล้วผ่านแล้ว
เบาไปเลย
เบาค่ะที่ผ่านมาคือแบบเล่นหนังไม่ได้หลับไม่ได้นอน2 วันอันนี้คือแบบน็อกรอบน็อกรอบน็อกรอบอะไรอย่างเงี้ยข้าวปลาไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าพอให้นมสักปีหนึ่งก็อาจจะมีเลย
หรืออาจไม่ถึงปี
อยากมีแต่ว่าขอไปดูฤกษ์ก่อนได้ป่ะคะ
อ๋อ
เออสายมู
ทุกปี
เออ
คือแบบมันจะชงกันไหมปีหน้าหรือปีใดๆก็คือปรึกษาหมอดูก่อน
อ๋อ
แล้วก็
เออ
แล้วเดี๋ยว
คือทำเหมือนเดิม
อาจจะเดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าเอ๊ะเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยลองเลย คือไม่เคยเช็คน้ำยงน้ำยาใดๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบว่าอาจจะแบบลองแบบ
เจาะน้องเป็นผู้ชายไปเลย
จริงๆก็อยากได้แล้วนะพอเราเลี้ยงเด็กผู้หญิงมาก็เริ่มรู้สึกว่าอยากเลี้ยงเด็กผู้ชายแล้วแต่ว่าก็แล้วแต่อะไรก็ได้เพราะว่าจริงๆเด็กผู้หญิงก็น่ารักไปอีกแบบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปดูเรื่องใส่ตัวอ่อนก่อน
ถูกต้องว่าแบบชงกับพ่อแม่ไหม
เออ
ปีไหนมันแบบว่า แบบเขาเรียกว่า
เสริมกัน
เสริมหนุนนำพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยบอกได้เลยว่ารอโชคดีเพราะลูกอยากให้ลูกมาช่วยหนุนเราแม่ไม่ไหวแล้วเหมือนกันแม่เหนื่อย
ช่วยแม่นิดนึง
ช่วยแม่นิดนึงใช่ค่ะ
พี่ถามขออนุญาตถามถึงเรื่องไทยมีเป็นเรื่องมีอะไรตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อะไรนะ
เรื่องมีก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้มันเรียบร้อยจบ
ไม่มีอะไรนะคะคือหมายความว่าไม่ได้มีใครมาแบบมาพูดคุยหรืออะไรแต่อย่างใดก็คือเพจก็คือเงียบกันไปหมดแล้วกำลังงงๆว่าแบบมาจากไหนอะงงนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ตอนนั้นมันเครียดไหม
ก็เครียดนะตอนนั้นก็คืองงอะเอาจริงๆขายดอกไม้ไปเครียดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่ว่าตอนนี้ก็คือโอเค
ก็ใช้ชีวิตแบบปกตินะเพราะเอาจริงๆก็คือตอนนั้นแอร์ท้องแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะยุ่งอะไรเพราะว่าเอาจริงมันเครียดแล้วก็ตอนแรกจะฟ้องนู่นนี่นั่นตอนหลังคือแบบเฮ้ยไม่เอาดีกว่ามันแบบภาวะเราก็ไม่ได้ปกติแค่เลือดออกก็จะร้องไห้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าพอดีกว่าแบบเหนื่อยอยากใช้ชีวิตอยากขายของค่ะอยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่อยอยากรับ
เรียกว่าเราก็เคลียร์ยืนยันความบริสุทธิ์
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้มีใครเรียกเอาไปแบบว่าอะไรใดๆเลย
ไม่มี ไม่มีอยากให้รู้ว่าไม่ได้มีตังค์หนูไม่ได้รวยค่ะหนูยังแบบไถนาป ปกติเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าแบบว่าเราอาจจะคนอาจจะแบบเอ้ยไม่ได้เห็นว่าเขาทำอะไรยังไงหรือเปล่า
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะแต่ว่าใน YouTube มันก็มีนะมันก็จะมีเขาอยู่แต่อาจจะแบบไม่ได้เป็นสายพูดอ่ะเออแฟนไม่ได้ออกสื่อไม่ได้เป็นคนแบบพูดเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอาจจะแบบมาอยู่ดีๆพูดป้ามันเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคตอนนี้ดีขึ้นสบายใจขึ้นแล้ว
happy นะก็ไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็คือเลี้ยงลูก <laughs> เลี้ยงลูกแบบว่าเครียดกว่าแต่ตอนนี้คุณสามีก็โอเคขึ้นแล้วใช่ค่ะ